เจ้าบ้าน คุณวุฒิกร มีความรู้สึกไงบ้างครับ มีมีมีความรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าดี
ดีครับอ่าครับรีบรีบรีบผ่านไปเร็วๆครับ ครับคุณนพดลครับตอนนี้กำลังห่ออะไรอยู่ครับ เนี่ยดูฝีมือฝีมือการห่อครับ
แหนมเนืองบ้านๆ
แหนมเนืองครับอ่ะอ่ะแดกครับแดก เนี่ยคุณคุณสันติครับว่าไงครับแดกไม่ไม่พูดครับอย่างเดียว คุณโอมครับว่าไงครับ โอเคครับแดกแดกอะไรอยู่ครับไอ้ไอ้กินอะไรอยู่ครับ อ่า
ไม่ต้องรู้ชื่อแล้วรู้แต่อร่อยอย่างเดียว
เนี่ย ยูวลินครับยูวลินกินอะไรครับ สุโก้ยบอกสุโก้ย อ่าน้องแพรว่าไงครับ อร่อยไหนไหนไหนโชว์ดิโชว์ดิ ไหนไหนไหนโชว์โชว์ นั่นนั่นคือ ปอเปี๊ยะทอด อ่ะถ่ายถ่ายพี่หน่อยถ่ายพี่หน่อย นี่นะครับอันนี้ แหนมเนืองแต่ว่าเราขี้เกียจห่อครับเราจิ้มเลย พอละ
มีพอแล้วด้วยนะ
ถ้าเก็บบรรยากาศเลย ครับนี่แหนมเนือง